ข่าว เก็บผักกาดขาวปลีและหัวไชเท้า เช้าวันพุธที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่โรงเรือนสวนสามชั้น บวรราชธานีอโศก ชาวชุมชนและนักเรียนสัมมาสิกขาฐานกสิกรรม ก็ได้ช่วยกันเก็บผักกาดขาวปลีกาญจนา ซึ่งเริ่มตั้งแต่เพาะต้นกล้า จนถึงเก็บเกี่ยว ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า วันค่ะ ก็เติบโตให้เก็บเกี่ยวกันได้แล้ว เช้านี้เก็บผลผลิตได้เป็นที่น่าพอใจค่ะ ผักกาดก็ห่อตัวดี หัวใหญ่ กรอบ บางหัวหนักเกือบ สอง กิโลกรัมเลยค่ะ การเก็บการแพ็คค่อนข้างต้องเบามือค่ะ เพราะว่าผักกาดมีความกรอบมาก ได้ผลผลิตกว่า ยี่สิบ ลังผลไม้ เพื่อเข้าไปเก็บในตู้แช่ แล้วก็ค่อยทยอยมาเข้าครัวกลาง เพื่อประกอบอาหารต่อไปค่ะ ผลผลิตส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะเก็บไปช่วยงานบุญล้อมข้าว ที่บวรศรีษะอโศกอีกด้วยค่ะ เช้านี้ที่สวนแม่เปิ้ลเช่นกันค่ะ อยู่ที่ข้างอาคารบวร ก็มีการเก็บหัวไชเท้า ซึ่งทยอยเก็บมาเรื่อยๆ วันละไม่มากนะคะ ประมาณ สองถึงสาม ลังพลาสติก แม่เปิ้ลบอกว่าแปลงหัวไชเท้าแปลงนี้นะคะ ใส่ปุ๋ยแล้วก็พ่นจุลินทรีย์ บี สิบหก เพียงครั้งเดียว จนถึงเก็บเกี่ยว แล้วก็ใช้วิธีรดน้ำแบบสายยางฉีดเอง เพราะว่าจะทำให้รดน้ำได้ทั่วถึง แล้วก็พอเพียงสำหรับทุกต้นทุกหัว การเก็บหัวไชเท้าค่ะแม่เปิ้ลแล้วก็ทีมงานใส่ใจเป็นอย่างดีนะคะ ทั้งตัดใบล้างดิน จนดูเหมือนเป็นหัวไชเท้ามาจากตลาดสดเลยค่ะ และในงานบุญล้อมข้าวที่ศรีษะอโศก ก็จะเก็บหัวไชเท้าสดๆไปร่วมงานเช่นกันค่ะ ผลผลิตในสวนนะคะ ก็คาดว่ายังคงเหลือไว้แสดงนิทรรศการมีชีวิตช่วงงานเพื่อฟ้าดินอีกด้วยค่ะ